สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ที่มาร่วมงานในวันมงคลสมรสของ คุณวีและคุณโซ่ในวันนี้ วันที่ 17 มกราคม 2557 ในลำดับต่อไปนี้นะครับ ก็ขอเชิญคุณ พีทและคุณเพียรขึ้นมากล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวครับ ในลำดับต่อไปนี้นะครับ ก็ขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นมากล่าวครับ
เนื่องในโอกาสนี้เป็นวันมงคลสมรสของกระผมและ วี ผม รู้สึกมีความสุขตลอดที่ ได้ ใช้ชีวิตร่วมกันมาใน ระยะเวลา 5 ปีนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผม ที่ช่วยลงมือลงแรงและลงทุน ให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นได้ แล้วก็ต้องขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ของวีที่ให้โอกาสผมได้ดูแลลูกสาวของท่าน แล้วก็ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วม งานวันนี้ได้สละเวลา อันมีค่าของท่าน มาอวยพร ในของกระผม ผมขอให้ทุกคำอวยพรของทุกท่าน ที่อวยพรในงาน มงคลสมรสของผม ตอบสนองต่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานมงคลสมรสของดิฉันและเจ้าบ่าวในวันนี้นะคะ ดิฉันและเจ้าบ่าวซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูเราสองคนมาจนกระทั่งมีวันนี้ ซึ่งเป็นวันสำคัญของเราทั้งสอง และขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจในวันนี้ ดิฉันและเจ้าบ่าวจะขอจดจำและน้อมรับคำอวยพรอย่างยิ่ง หากงานมงคลสมรสในวันนี้มีข้อบกพร่องประการใดดิฉันขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในลำดับต่อไปนี้นะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดผู้อุปถัมภ์สองท่านนี้นะครับ คือคุณพ่อของคุณโซ่และคุณแม่ของคุณวีนะครับ ขอเชิญเลยครับ คุณพีทและคุณเพียรครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของคุณโซ่และคุณวีในวันนี้นะครับ และผมคิดว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็น่าจะมีความสุขและร่วมยินดีกับเขาเช่นเดียวกัน และคนที่จะมีความสุขที่สุดในวันนี้ก็คือผมแล้วก็คุณแม่ของคุณวีนั่นเองนะครับผมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในโอกาสนี้ผมก็อยากจะฝากข้อคิดเล็กๆให้กับทั้งคุณโซ่และคุณวีนะครับผม คือความรักชนะทุกสิ่งครับ สวัสดีครับ
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน งานมงคลสมรสในวันนี้จัดได้อย่างน่าปิติยินดียิ่ง ลูกสาวเห็นวีเป็นเด็กน่ารัก และโซ่เองก็ดูแลวีตลอด เชื่อว่าโซ่เองน่าจะดูแลวีได้ สุดท้ายนี้ ขออวยพรทั้งคู่ ประสบความสำเร็จในชีวิต ปัญหาอุปสรรคขอทั้งคู่ช่วยกัน ก้าวผ่านไปนั้น สุดท้ายนี้ขอให้ทั้งคู่รักและดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณ
เสียงเหมือนเสียงผู้หญิง
ในลำดับต่อไปนี้ก็ขอเชิญ คุณนัทขึ้นมากล่าว อำลา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอาแล้วปิดงาน
ในลำดับต่อไปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ ก็ทางเราได้ จัดโต๊ะจีนไว้เรียบร้อยแล้วครับ เชิญรับประทานร่วมกันได้เลยครับ